สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อลี่ ว่านพอได้ติดตาม รวมน้อยวันที่เก่าพอลี่เนาะ
ครับครับ
วันตรงดีมาพอลี่วันว่าพลาดเนาะมื้อนี้
บัดนี้สิพยายามเบิ่งวันให้ดีๆมันจั่งบ่ได้แก้ไขทีหลังครับ
นะครับ ก็ถือว่าวันเขายังสุดยอดนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เอาโชว์ผลงานพอว่านเฮา
อันนี้ของมื้อวานนี่ครับ
พี่น้องหาเลข
เลขเดือนนั้น
นำผู้สาวเงินนำมาแลกนี่
ครับมัน
มีโชคใส่สงกรานต์กันมาเนาะนะครับสำหรับในทาง รวมน้อยพอลี่เนาะ
ครับครับ
คือว่าเขาไล่ตอนนั้นครับเฉพาะกิจ93ปกติ60 VP 30กับ87นะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ส่วนกาชาติยังมี407 3ตัวด้วยนะ
ครับ407 3
ปาดพี่น้องเลยนะครับก็ วิธีซื้อก็ไม่คิดลับเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ก็คือชุดไฟชุดมั่นเนาะเดี๋ยวเนาะ แต่ว่าชุดบนชุดล่างเนี่ยสามารถออกทั้งบนออกข้างล่างอะไรกัน เพราะทั้งบนเรียมันจะมีประมาณ9ชุดเนาะพอลี่เขาให้มาเนาะ
ครับครับ
ครับเรียกบนนี่2นะครับสามารถออกทั้งบนก็ได้ล่างไปออกบนก็ได้บนไปออกล่างก็ได้แต่ว่าไม่เอาเลขขวมใส่กันเด้
ผู้ซื้อสองน้อยขึ้นไปนี่
แยกไปแยกมันอยู่
อาจสิมี ซื้อตัวเดียวไปหลายน้อยนี่อาจสิมีสิทธิ์สึกสองหม่องสามหม่องก็ได้
ครับยอด3ตัวเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
โอ้พี่ FC ทั้งช่องแม่ตุ้ยก็มารวยคงสิรวยกันแซ่ซ่าเนาะเอาพอได้มีโชคไม่ใช่อยากให้กำลังใจพอลี่ค่ะกระดาษ A4 ปากกาดินสอนะครับก็ติดต่อหมอรวยมาได้นะครับเบอร์โทรกับ0616737278นะครับ สามารถติดต่อ มาได้นะครับขอเลขบัญชีเด้อขึ้นให้เด้อนะครับพี่น้องขอมานะครับพอได้โชคอยากได้เลขบัญชีก็ติดต่อมาคอมเมนต์มาเด้อเนาะพอลี่
โอ้ผู้ได้ออกค่ากระดาษ A4 นี่สิได้แต่เลขแม่นๆเนี่ย
<laughs> แม่นตัวนะครับเฮามีโชคเขาก็อย่าลืมเพิ่นถึงหน่อยก็ให้ตามหน่อยก็ได้เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ถือจัก500จักพันก็จัก50จัก100ก็ได้ดอก เพราะได้ซื้อกาแฟเนาะนะครับพอลี่ก็สิมีน้ำกำลังใจหรือพี่น้องมันๆก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ มารวยกับแม่ตุ้ยก็เป็นสะพานบุญให้พอลี่ล่ะ คือว่าเพิ่นก็มีกำลังใจเฮ็ดให้เฮาเนาะครับ เอานะครับก็ถือว่าสุดยอดนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ฝากไว้ผู้ใดอยากมีโชคใส่สงกรานต์ ก็พยายามติดตามให้นะพอลี่ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับสำหรับแนวทาง เป็นไดพอลี่มื้อนี้เฮาเฮ็ดแล้วบ่
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ
เอาคือมีขีดขีดเขียนหลายแต่ว่ามันเป็นได
ว่าเด็กน้อยเป็นมีลูกชายเป็นศิลปินเนาะมันงั้นหู
งานมันขึ้นวะ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ห่วยมันแก่เพลงแนวใดของมันนั่นดอก
เอาโชว์อนุความเป็นไดพี่น้องเห็นนำเลยเนี่ยมันคือเป็นสีมุน
แต่ว่าก็สิพอมองออกอยู่ดอกว่าเป็นเลขตัวใด
ก็สีเป็นแก่ดูจังหน่อยเด้อนะครับ
ครับ
พอดีลูกชายเพิ่นเล่นดนตรีขึ้น
แก่น้ำลูกแก่น้ำลูก
เพิ่นเลยบ่มีสมาธิปานใดนะครับ มั่นใจเลยเนาะพอสมาธิดีกันบ่เนี่ย
มั่นใจแล้วครับบัดนี้
มั่นใจเนาะนะครับชุดบนก็สิมีลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด ก็สิมี7430นะครับรวมน้อย0718มาพอดี
ครับครับ
ถูกต้องนะครับเนาะ วันที่ก็10 เมษายน68เด้อพี่น้องนะครับก็ให้โชคกันมันคือเก่าแล้วสำหรับในทางรวมน้อยพอลี่เนาะ
ครับคันออกแล้วก็วันที่10ก็สิเอามาลงหม้องกลางนี่แหละครับ
ให้ว่าเราก็สิลงนี้
ครับ
พระแม่ทองเก่ามาลงเด้อนะครับ ก็แก้ไขนิดนึงนะครับเอาเป็นตุ้ยเฮาก็สิโชว์เจ้าทั้งตัวเลขของพอลี่ของวันที่10เนาะ เอาเบิ่งดีๆน้ำกันเฮาพี่น้องอย่าพลาดอีก บ่รวยแล้วว่าภาพผิดดี <laughs> เอานะครับตามนี้เด้อนะครับสำหรับรวมน้อยพอลี่นะครับ ชุดบนนะครับก็7043 7430นะครับ ชุดรวมน้อยก็701801 78แล้วก็71เด้อนะครับ เป็นแนวทางของพอลี่ในงวดวันที่10นี่แหละนะครับให้โชคให้มานให้มีเงินใส่สงกรานต์สุผู้สุคนเนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับผม
พยายามมันเขามันคักๆเด้อพอเฮาสงกรานต์เนี่ยให้พี่น้องเพิ่นได้รวยกันให้พี่น้อง
ย่ำเขาเฮกันดิ
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเงินใส่ในช่วงสงกรานต์เด้อนะครับขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันแนวทางดีพี่น้อง FC ตลอดผู้ใดมีโชคมีชัยก็อย่าลืมประกาศค่าประกาศดินสอ AC พอลี่เด้อนะครับเพิ่นก็จะมีกำลังใจเด้อนะครับ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นพี่น้องบ่คิดฮอดเพิ่นเพิ่นก็บ่มีกำลังใจเด้เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ให้ได้ยินกินกาแฟนะมันสิคักเนาะ
กำลังทาผู้คิดฮอดอยู่เดี๋ยวนี้
เด้ <laughs> ผู้ใดโชคมันนะครับก็อย่าลืมเด้อนะครับก็เป็นแนวทางนี่ล่ะให้ซุมื้อนะครับพอลี่เมื่อเห็นช่องหนึงก็ต้องไปตามช่องหนึงแล้วพอ
ครับ
นะครับเบิ่งก็มีแม่ตุ๋ยรวยรายวันนะครับหมอรวยปันโชคสองช่องนี่จะลงรายวันพอลี่ซุมื้อเลยนะครับ
ครับครับ
ให้บ่เห็นผู้ใดผู้หนึ่งก็ไปเบิ่งผู้หนึ่งนะพอลี่เนาะ
กันผู้หนึ่งซ่าผู้หนึ่งก็ต้องเร็วอยู่แล้วคิดว่า
ครับผมเอาแล้วแต่เนาะ
ครับ
เพื่อเป็นการประพาสแนวทางดีเด้นะครับนึงสี่แล้วหันหลวงพ่อก็โทรมาแล้ว หมอรวยพี่นวลนั่นว่าคนเทิงภูพานคน
คนมีฝีมือบ่ค่อยได้อยู่ดีหรอก
นะครับบ่ค่อยได้ว่างงานเอื้อละหมอรวยก็ได้ก็อยากฝากช่องแม่ตุ้ยไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับติดตามให้แน่นะครับเป็นกำลังจิตกำลังใจให้เพิ่นนะครับเพิ่นจะได้มีแนวทางดีๆนะครับของพอลี่ให้ลงให้ซุมื้อเอาก่อนแม่ตุ้ยก่อนเฮาสิลงเฮาก็ขึ้นอีกตัวหนึงเช่นหนึงแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับจะบ่ได้พลาดโอกาสดีๆของพอลี่ในวันที่10นะครับชุดรวมหน่อยเด้อนะครับชุดบนคือ7043 7430เป็นชุดลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดนะพอลี่เนาะ
ครับ
ชุดรวมน้อยเนี่ยก็เป็นพิเศษปกติ VIP เด้อนะครับแต่ว่ากาชาดก็ได้คือกัน
ครับครับ
พอคิดก็ได้คือกันนะครับ
อันที่เขียนลงมาอยู่นี่ได้นำกันหมดครับ
สามารถขึ้นบนโยกขึ้นบนโยกลงล่างได้เบิด
ครับครับ
อ้าวสัตว์พอลี่นะเข้าใจตรงกันนะครับขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันในทางดีนะครับช่วยทีหนึงของพอลี่นะครับ
ครับเมืองชัดๆจังดี
สีได้แนวแมนนะครับลูกกวนมันขึ้นเลยท่านมา <laughs> เอาขอบคุณพอลี่หลายครับ สวัสดีครับ
ครับ